สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์ข้อสอบแนวคิดเชิงคำนวณนะครับ ซึ่ง เรื่องของเรื่องก็คือ มี แฟนเพจนะครับคุณแมงปอนะครับได้เข้ามาขอว่า อยากให้ติว ข้อสอบครูผู้ช่วยนะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง ในเมื่อขอมาก็จัดไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย จะไม่ทำแล้วนะครับ แต่ว่า ในเมื่อขอมานะครับ <laughs> ก็ ก็ จัดให้นะครับ เพราะว่ายุ่งมากจริงๆนะครับ เอาละ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากจะให้พวกเราเนี่ย ทบทวนตัวแนวคิดเชิงคำนวณก่อนนะครับ ว่าแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยมีหลักการ สี่เสาหลักย่อยๆอะไรบ้างนะครับ ตัว แนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยนะครับ ผมอยากให้พวกเรามองว่าการทำข้อสอบ ทุกข้อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับ ถ้าเราใช้หลักการแนวคิดเชิงคำนวณเข้าไปจับ นะเราจะสามารถแก้ปัญหาได้แน่นอนนะครับ เอาละเริ่มต้นเลยนะครับ เรามองว่าข้อสอบหนึ่งข้อเนี่ยนะครับเป็นปัญหาใหญ่ของเรา นะครับ แล้วเราอ่ะ จะแก้ปัญหานั้นโดยการวิเคราะห์ข้อสอบให้เป็นส่วนย่อยๆ นะครับ ลองดูว่าอะไรคือข้อมูลที่เขาให้มา อะไรคือ ส่วนที่เราจะต้องหาคำตอบ และอะไรคือคำสรุปของคำตอบนั้น นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือการใช้ ตัวการย่อยปัญหาเห็นไหมฮะเข้าไปแก้ไข ในเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะรู้ว่าอะไรควรจะแก้ไขก่อนหลัง นะครับ ก็คือใช้ลักษณะของอัลกอริทึมเข้าไป นะครับ จากนั้น เราลองมาวิเคราะห์ว่าอะไรคือรายละเอียด และอะไรคือแก่นของปัญหากันแน่ นะครับ ก็คือแนวคิดเชิงนามธรรม เพราะถ้าเราตัดตัวรายละเอียดทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วเราวิเคราะห์แก่นออกมาได้ เราจะสามารถที่จะแก้ปัญหามันได้ง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นเราใช้องค์ความรู้เดิมครับ เข้ามาแก้ปัญหา นะครับ ในที่นี้ก็คือ การใช้ รูปแบบนะครับ หรือแพทเทิร์นเข้ามาแก้ปัญหานั่นเอง เห็นไหมฮะ ว่าการทำข้อสอบหนึ่งข้อ ถ้าเราใช้แนวคิดเชิงคำนวณเข้ามาวิเคราะห์ เราจะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น และเชื่อว่าเราจะสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อสอบนั้นไปได้อย่างถูกทางนะครับ อ่ะ <coughs> เรามาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ข้อสอบข้อแรกนะครับก็คือ อ่า ข้อสอบเขาถามว่า อ่า นิดนึงก่อนนะครับ ก่อนที่ จะ เริ่มวิเคราะห์ข้อสอบแต่ละข้อนะครับ ผมอยากให้ พวกเรานะครับ เมื่อเห็นข้อสอบแล้วนะครับ กด pause ก่อน แล้วลองอ่านแล้วลองตอบด้วยตัวเองก่อน นะครับ ข้อสอบชุดนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกอีกก่อนนะครับว่า ผมนำข้อสอบชุดนี้มาจากข้อสอบของสสวทนะครับ ในหนังสือของระดับชั้นม สี่ นะครับ นะซึ่ง มีบทอยู่บทหนึ่งเลยนะครับ เรื่องของแนวคิดเชิงคำนวณนะครับ ผมก็เอาข้อสอบชุดนั้นแหละออกมานะครับ จะไปเอาข้อสอบของ ซี โฟร์ ที จะไปเอาข้อสอบของ ซี ซี ที อะไรพวกนี้มาก็ เป็นลิขสิทธิ์ของสสวทนะครับ ซึ่ง ไม่น่าที่จะเอามาวิเคราะห์กันนะครับ นะ ก็จะผิดลิขสิทธิ์ไปนะครับ จริงๆตรงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณสสวทด้วยนะครับ ที่ ออกข้อสอบนะครับในบท บทเรียนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะซอฟต์สุดแล้วล่ะนะครับ ที่ที่จะเผยแพร่นะครับออกมาเป็น ตัวอย่างในการวิเคราะห์ได้นะครับ ซึ่งถ้าเมื่อเกิดใครสอนม สี่ อยู่ก็จะคุ้นๆนะครับว่า ข้อสอบชุดนี้เป็นข้อสอบ ที่เราเคยผ่านหน้าผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีข้อสอบที่ผมคิดว่าเอ้ย จะออกข้อสอบเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ เอาละเริ่มต้นเลยนะครับ อ ตอนแรกผมอยากให้พวกเราทำก่อนนะครับอตอนนี้ขอ pause ไว้ก่อน นะครับ แล้วลองตอบ โอเคนะครับ ข้อสอบถามว่าการคิดเชิงคำนวณมีประโยชน์อย่างไร นะครับ ข้อแรกนะครับช้อยข้อแรกคือช่วยให้มีทักษะการคิดเหมือนคอมพิวเตอร์ เอ๊ะใช่หรือเปล่า นะครับ นะเราเรียนคอมพิวเตอร์ แล้วการคิดเชิงคำนวณจะทำให้เราวิเคราะห์ นะมีทักษะการคิดเหมือนคอมพิวเตอร์ไหม อ่าอันนี้เข้าข่ายเก็บไว้ก่อนนะครับการแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบและมีขั้นตอน เอ๊ะอันนี้ก็ เข้าท่าเก็บไว้ก่อนนะครับ ตอบปัญหาโจทย์ทางคณิตศาสตร์ได้อย่างรวดเร็ว เอ๊ะอันนี้เริ่มเฉพาะเจาะจงเห็นไหมฮะ ข้อช้อยตัวเนี้ยเริ่มวิ่งไปทางเฉพาะเจาะจงไปทางคณิตศาสตร์ นะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นผมผมตัดทิ้งก่อนเลย นะครับเพราะว่า แนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยถ้าเรา นึกถึงสี่เสาหลักผมบอกแล้วว่าเอาไปแก้ปัญหาได้ทุกทุกอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาระบุไปในทาง เฉพาะทางเดียวอันนี้ไม่น่าใช่ละตัดทิ้งไปก่อนนะครับ จดจำข้อมูลได้เป็นจำนวนมาก อันนี้ก็น่าจะตัดทิ้งไปนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับการจดจำข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสอบข้อนี้ก็จะมาวิเคราะห์เหลือแค่สองข้อเท่านั้นนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่ามีความคิดเหมือนคอมพิวเตอร์ เอ๊ะ ไอ้ความคิดเหมือนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมมองว่าข้อสองนะครับ จะเป็นข้อที่เหมาะมากกว่าที่จะตอบนะครับ เนื่องจากว่ามันตอบโจทย์มากกว่านะครับ เพราะเขาบอกว่าการคิดเชิงคำนวณมีประโยชน์อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยให้เราคิดเป็นระบบและเป็นขั้นตอนมากขึ้นนะครับ เหมือนกับที่ผมไล่ให้พวกเราฟังเมื่อตอนต้นนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่สองนะครับ แก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบและมีขั้นตอน ข้อต่อไปนะครับ ลองทำกันก่อนนะครับ เอาละนะครับ โจทย์ถามว่าหลักการคิดเชิงคำนวณสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ใดได้บ้างนะครับ เอาไปทำอะไรได้บ้าง ข้อแรก การค้นหาสินค้าในห้างสรรพสินค้า เอ๊ะ จำเป็นจะต้องใช้แพทเทิร์นไหม จะจำเป็นจะต้องใช้การแยกย่อยปัญหาไหม แนวคิดเชิงนามธรรมหรือเปล่า หรือจะต้องมีลำดับขั้นตอนหรือเปล่านะครับ อันที่สองครับ การวางแผนเปิดร้านอาหารในการในงานเทศกาลโรงเรียน เอ๊ะ เปิดร้านอาหารเทศกาลโรงเรียนจำเป็นจะต้องใช้ไหมนะครับ และการคำนวณสถิติทำประตูของนักกีฬาฟุตบอล ไอ้ตรงนี้เริ่มมีข้อมูลเข้ามาเกี่ยวข้อง เราจำเป็นต้องใช้แนวคิดเชิงคำนวณหรือเปล่านะครับ นะข้อนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวคิดเชิงคำนวณนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้กับทุกๆเรื่องได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ในส่วนไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายเลยครับ ตอบถูกทุกข้อนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อนี้ลองวิเคราะห์กันดูนะครับ ผมเชื่อว่าข้อสอบจะออกมาแนวแนวแนวข้อนี้นะครับสถานการณ์ เอาสถานการณ์มาแล้วก็ให้ตอบคำถามในลักษณะนี้มากกว่านะครับ อ่ะเอาละนะครับ ข้อนี้ถามว่า สถานการณ์ในข้อใดนะครับใช้หลักการคิดเชิงคำนวณ นะครับ ข้อแรกนะครับแพทย์วิเคราะห์หาสาเหตุการป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกของผู้ป่วยในชุมชน โดยการสัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้อง เพื่อหาความเกี่ยวข้องระหว่างสภาพแวดล้อม และการแพร่ระบาดของโรค อันนี้ใช้ไหม นะครับ ดูข้อที่สองก่อนครับ นักเรียนจดรายละเอียดทุกขั้นตอนของบทเรียน คณิตศาสตร์ที่เรียนในห้องเรียน และท่องจำเพื่อใช้ในการสอบปลายภาค อันนี้ใช้หรือเปล่า นะครับ ข้อที่สามครับนักท่องเที่ยวเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่อยาก ไปโดยไม่ต้องวางแผนล่วงหน้า <laughs> อันนี้ชักจะแปลกๆนะครับถ้าไม่ต้องวางแผนเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ต้องใช้แนวคิดเชิงคำนวณก็ได้นะครับ ไปถึงเจอสถานการณ์อะไรแก้ปัญหาเอาเฉพาะหน้าประมาณนั้นนะครับ ข้อที่สี่ครับชาวนาหันมาปลูกยางพาราแทนการปลูกข้าวในพื้นที่นาทั้งหมด นะเนื่องจากรัฐบาลประกาศให้ ราคายางพาราดีกว่าราคาข้าวในปีที่ผ่านมา อันนี้ก็ชักจะแม่งๆนะครับเพราะว่าเขาใช้คำว่าทั้งหมด นะครับนะ เพราะฉะนั้นข้อเนี้ยผมตัดสองข้อล่างทิ้งไปก่อนเลย นะเนื่องจากว่าดูแล้วมันน่าจะเป็น ตัวเลือกที่เป็นทางลบนะครับ นักเรียนจดรายละเอียดทุกขั้นตอน นะแล้วท่องจำไปสอบอันนี้ก็ ไม่น่าจะใช่นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ดูแล้วเหมาะสมนะครับเป็นเหตุเป็นผล ใช้ข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็ใช้หลักการวิเคราะห์มากที่สุดก็จะเป็นข้อแรก นะครับ โอเคเนาะ ข้อต่อไปครับ ประโยชน์ของการ คิดเชิงคำเชิงนามธรรมนะครับคือข้ออะไรแนวคิดเชิงนามธรรมนะครับคือข้ออะไร นะฮะลองตอบคำถามดูนะครับ ตัวแนวคิดเชิงนามธรรมนั้นนะครับเป็นการตัดรายละเอียดของปัญหาทิ้งไปนะครับให้เหลือเฉพาะแก่น ของปัญหานั้นๆเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราลองดูนะครับว่าอะไร จะตัดรายละเอียดทิ้งไปแล้วเหลือเฉพาะแก่นเท่านั้นนะครับ ข้อแรกนะครับ ช่วยให้เข้าใจปัญหาและมองเห็นปัญหาได้ชัดเจนมากขึ้น เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า นะครับ ข้อที่สองครับ ทำให้เห็นรายละเอียดของสิ่งที่น่าสนใจได้ชัดเจนทั้งหมด ใช่ไหม นะเมื่อกี้ผมบอกว่าตัดรายละเอียดทิ้งนะ ข้อต่อไปนะครับ การออกแบบ ชิ้นงาน ตรงกับสภาพจริงทุกประการ อันนี้ก็ยังคงรายละเอียดไว้นะครับ ช่วยลดขั้นตอนการทำงานที่ซ้ำซ้อน เอ๊ะ อันนี้จะลดไหม นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า น่าจะเป็น ข้อแรกนะครับ ช่วยให้เข้าใจปัญหาและมองเห็นปัญหาได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราตัดรายละเอียดทิ้งไปแล้วเห็นไหม นะครับ ข้อต่อมาโอ้ข้อนี้ง่ายเลยนะครับ จากภาพเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ภาพใดไม่ใช่การซ่อนรายละเอียด นะครับ เห็นไหมฮะ อันไหนที่ไม่ใช่เป็นการซ่อนรายละเอียด นะข้อนี้ถ้าใครตอบไม่ถูกนี่แย่เลยนะครับ เพราะ ทุกข้อนะครับจะเป็นภาพจริงแล้วก็ไปหาภาพร่าง ภาพจริงไปหาภาพร่างหมดเลย ยกเว้นข้อเดียวครับ ก็คือข้อนี้ นะครับที่เป็นภาพร่างแล้วมาหาภาพจริง สังเกตว่ามันเป็นการเพิ่มรายละเอียด ไม่ใช่ลดรายละเอียด นะครับ ข้อต่อไปครับ ในส่วนข้อนี้นะครับ ส่วนประกอบย่อยใดไม่ถูกต้อง เอ๊ะ อะไรล่ะที่ไม่ถูกต้อง นะครับ ข้อแรกครับ ทวีปเป็นส่วนประกอบย่อยของโลก ใช่ไหม นะครับเอ๊ะน่าจะใช่นะครับ ทวีปเป็นส่วนหนึ่งของโลกนะครับ โลกเป็นส่วน ประกอบย่อยของระบบสุริยะ อันนี้ก็จริงนะครับ รุ้งกินน้ำเป็นส่วนประกอบย่อยของ ก้อนเมฆ เป็นไหมฮะ มีก้อนเมฆที่ไหนมีส่วนหนึ่งเป็นรุ้งกินน้ำเสมอ นะครับ ประตูเป็นส่วนประกอบย่อยของบ้าน อันนี้ก็จริง นะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ดูแล้วไม่น่าใช่ที่สุดนะครับ ก็จะเป็นข้อรุ้งกินน้ำนะครับ รุ้งกินน้ำ โอเคครับ แล้วรุ้งกินน้ำเป็นส่วนประกอบย่อยของอะไร <laughs> เก็บไว้คิดนะครับ ข้อนี้นะครับ อ่านทีแรกตกใจนะครับ นึกว่าเรียนภาษาไทยอยู่นะครับ รูปแบบที่ปรากฏในกลอนนี้คือข้ออะไรครับ ลองคิดดูครับ โอเคนะครับ จากบทกลอนนะครับ เราลองมาวิเคราะห์ดูทีละข้อนะครับ ข้อแรกครับ ใช้การเล่นเสียงวรรณยุกต์ ใช่ไหมฮะ การเล่นเสียงวรรณยุกต์นะครับ ข้อนี้เขาถามถึงรูปแบบนะครับ หรือ pattern เพราะฉะนั้นการเล่นเสียงของวรรณยุกต์มีแน่ แต่เป็น pattern ใหม่นะครับ ลองดูประโยคที่หนึ่งนะครับ และประโยคที่สอง ลองดูว่าสองอันเนี้ยเล่นเสียงวรรณยุกต์เหลือเหมือนกันหรือเปล่านะครับ หรือประโยคที่หนึ่งกับประโยคที่สามนะครับ ซึ่งเป็นคนละบทละนะครับ เล่นเสียงวรรณยุกต์เหมือนกันไหมนะครับ อ่า นี้ลองพิจารณาดู ข้อที่สองครับ ใช้คำซ้ำทุกประโยค เอาลองดูเลยครับว่าทุกประโยคมีคำซ้ำไหมนะครับ อ่า หรืออันที่สามครับ ใช้สัมผัสนอกระหว่างบท ในส่วนของกลอนเนี่ย สัมผัสนอกระหว่างบทมีแน่นะครับ แต่ว่าบทนี้เนี่ยมีแบบที่เป็นรูปแบบหรือเปล่านะครับ อ่า ลองพิจารณาดู และสุดท้ายครับ ใช้คำควบกล้ำเพื่อความไพเราะ ใช้ไหมนะ ในบทกลอนมีแน่ครับ แต่ใช้แล้วเป็นแพทเทิร์นใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะจากที่อ่านมาคร่าวๆนะครับนี่อันเนี้ยผมบอกเลยนะ ผมตกภาษานะครับ ตกเลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับภาษาภาษากลอนเกินเนี่ยนะครับ แต่พอเรามาวิเคราะห์ในส่วนของรูปแบบเนี่ยนะครับ เราจะสังเกตได้ชัดเลยว่าทั้งสี่ข้อเนี่ย ตัวที่มันเป็นแพทเทิร์นมากที่สุดก็จะเป็นข้อนี้ครับ การสัมผัสนอกระหว่างบทเนาะ เพราะการเขียนกลอนเนี่ยที่ดีนะครับ ควรจะต้องสัมผัสนอกเป็นแพทเทิร์นเหมือนกันทั้งหมดนะครับ จะสังเกตว่าเวลาครูภาษาไทยสอนเรื่องกลอน ก็จะใช้รูปแบบมาแสดงให้เห็นเลยว่ากลอนชนิดนี้ต้องสัมผัสกับตรงนี้กับตรงนี้นะ ตรงนั้นกับตรงนั้นนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนถัดไปครับนะเขาถามว่าการเล่นเกมทายใจในที่นี้เลือกหมีแพนด้า ผู้ตั้งคำถามต้องเริ่มต้นด้วยคำถามใด เพื่อถ่ายภาพสิ่งมีชีวิตที่ผู้ตั้งปริศนาเลือกไว้ ข้อนี้เนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า ภาพทั้งแปดภาพเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอยู่ นะครับและเขาให้เล่นเกมทายใจนะครับแล้วต้องตอบคำถามแค่ว่า ใช่หรือไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราถามคำถามไป นะครับตัวเลือกไหนที่ตัดตัวเลือกได้ดีที่สุดเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับอลองวิเคราะห์ดูครับ โอเคครับ เรามาวิเคราะห์ทีละข้อนะครับมีปีกหรือไม่ ตัดทิ้งไปได้กี่อันครับ ถ้าตอบว่ามีตัดทิ้งไปได้หกเลย นะตัดทิ้งไปได้หกเลยครับ แต่หนึ่งในนั้นที่ถูกตัดทิ้งคือ หมีแพนด้าครับ เพราะว่าโจทย์เขาบอกว่า ตัวเลือกเนี่ยเลือกหมีแพนด้านะครับคนตั้งปริศนาเลือกหมีแพนด้าเพราะฉะนั้น ถ้าตอบว่ามี หมีแพนด้าหายไปเลย นะครับ ข้อที่สองครับ มีครีบหรือไม่อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับตัดตัวเลือกได้ดีครับ ตัดไปซะ หกเลย นะครับเหลืออยู่สองแต่หมีแพนด้าก็ไม่อยู่ด้วยเช่นกัน นะครับมีก้านหรือไม่ ก็เป็นการตัดที่ดีครับ ตัดทิ้งไปเลยหกเหลือสองแต่หกก็หายไปด้วยในหมีแพนด้านะครับ และสุดท้ายครับมีขาหรือไม่ ตัวนี้เนี่ย ตัดทิ้งไปได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับตัดทิ้งไป สี่ครับตัดทิ้งไปสี่ เหลืออีกสี่ครับ แต่ มีหมีแพนด้าอยู่ในสีที่เราเลือกด้วย เพราะฉะนั้นคำถามแรกที่ควรจะถามต้องเป็น คำถามนี้ครับมีขาหรือไม่ เนาะ ต่อมาครับ ตัวนี้จะพูดถึงเรื่องของอัลกอริทึมนะครับอ่าลองวิเคราะห์ดูครับว่า เมื่อเข้ารหัสคำว่า Bangkok นะครับเป็นคำเป็นคำคำใหม่นะครับซึ่งแสดงอยู่นะครับ แล้วคำว่า ไอ พี เอส ที เมื่อเข้ารหัสโดยรูปแบบที่เหมือนกับการเข้ารหัสของ Bangkok จะได้ข้อไหน ครับ ลองวิเคราะห์ดูนะครับลองคิดดูนะครับ แล้วลองดูว่าคิดเหมือน ผมคิดหรือเปล่านะครับ ข้อนี้อาจจะต้องใช้เมาส์ชี้สักหน่อยนะครับ อ่ะเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเขาใช้กระบวนการอะไรในการเข้ารหัสนะครับ เราลองมาวิเคราะห์นะครับ n ตัวนี้นะครับน่าจะมาจากไหน เผอิญว่า n เนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเรานับไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม n คือตำแหน่งที่สามนะครับ ตัว O ครับ เผอิญว่าตัว O ก็มีแค่ตัวเดียวเหมือนกันนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จาก สาม แล้วไป หก แสดงว่ากระโดดครั้งละ สาม นะครับ ปัญหาคือตัวต่อไปควรจะต้องเป็นตัวอะไรในเมื่อมันไม่พอแล้วนะครับ ตัวต่อไปคือ A ครับ เพราะฉะนั้นจากตัวนี้กระโดดไปตัวนี้ครับ โทษที กระโดดไป หนึ่ง สอง และ สาม เป็นตัว A ครับ ตัวต่อไปคือ K ครับ กระโดดไปอีกครับ หนึ่ง สอง และ สาม เป็นตัว K เอ๊ะ ใช่ไหมนะครับ ตัวต่อไปคือ B ครับ กระโดดไปอีกครับ หนึ่ง สอง และ สาม เป็นตัว B ครับ และตัวต่อไปเป็นตัว G ครับ กระโดดไป หนึ่ง สอง และ สาม เป็นตัว G ครับ ตัวต่อไปเป็นตัว K สุดท้ายครับ กระโดดไป หนึ่ง สอง และ สาม เป็นตัว K ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกระโดดไปครั้งละ สาม นะครับ เราใช้หลักการนี้มาวิเคราะห์คำตอบตัวนี้ครับ I P H T นะครับ กระโดดไปครับ หนึ่ง สอง และ โทษโทษ หนึ่ง สอง และ สาม ครับ เป็นตัว S ครับ เพราะฉะนั้น ช้อยแรกที่ตัดคือ ช้อยที่สองนี่ครับ ตัดทิ้ง ช้อยที่สี่นี่ครับ ตัดทิ้ง เหลือแค่สอง ช้อยนะครับ กระโดดต่อครับ หนึ่ง สอง และ สาม เป็นตัว P ครับ เพราะฉะนั้นช้อยตัวล่างตัดทิ้งครับ เหลือตัวนี้ตัวเดียว จบเลย ไม่ต้องคิดต่อเลย ไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ S P I T นะครับ S P I T โอเคเนาะข้อสุดท้ายครับ ตัวนี้ทำความรู้ความจำนะครับ ซึ่งผมมองว่าไม่น่าจะออกข้อสอบสอบครูนะครับ แต่ก็ไม่แน่เนาะนะรอบนี้อาจจะใจดีนะครับ ลองจำไปก็แล้วกัน การเขียนโปรแกรมใช้หลักการใดในแนวคิดเชิงคำนวณ การเขียนโปรแกรมนะครับ ใช้หลักการใดในแนวคิดเชิงคำนวณนะครับ อันที่หนึ่งหารูปแบบครับ มีไหมฮะ ในส่วนของการหารูปแบบ น่าจะมีเนาะ ทำอันนึงมาทำต่ออีกอันนึงครับ นะ for แบบนี้เฮ้ยไอ้ตรงนู้นก็มีนี่ก็หยิบไปใช้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตัวต่อไปครับ การแยกส่วนประกอบและการย่อยปัญหา อันนี้ก็ชัดเจนครับ เขียนโปรแกรมจำเป็นต้องใช้ตัวนี้มากๆ ถ้าคุณย่อยปัญหาได้ไม่ถูกต้อง คุณจะเขียนโปรแกรมยากมากแน่นอนนะครับ แนวคิดเชิงนามธรรมครับนะตัดรายละเอียดทิ้งไว้ก่อน ให้เหลือเฉพาะเมนหรือแก่นของปัญหานั้นก่อนนะครับ ในการเขียนโปรแกรมก็เช่นเดียวกันครับ ควรจะต้องใช้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบง่ายๆเลยครับ ถูกทุกข้อนะครับ โอเค ครบสิบข้อแล้ว ได้คำตอบกี่ข้อครับ สังเกตนะครับว่าผมจะพยายามแยกปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยก่อนนะครับ แล้วเอาข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์เรื่อยๆ เห็นไหมฮะ เราก็ใช้ตัว pattern เข้ามาช่วยนะครับ และเราใช้อัลกอริทึมเข้ามาช่วยเช่นเดียวกันนะครับ และสุดท้ายครับ เราก็ใช้แนวคิดเชิงนามธรรมเข้ามาตัดรายละเอียดมันทิ้งไปก่อน เห็นไหมฮะ ให้เหลือเฉพาะเมนหรือคำตัว keyword ของมันจริงๆนะครับ ในการวิเคราะห์ข้อสอบแต่ละข้อนะครับ โอเคเนาะ พอจะได้หลักการแนวคิดนะครับ เพราะฉะนั้นการทำข้อสอบ ขอให้ใช้หลักการนี้เลย ผมเชื่อว่าช่วยได้เยอะนะครับ ข้อไหนไม่รู้เนี่ย ลองวิเคราะห์โดยใช้หลักการแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ย ไปตัดรายละเอียดนะ ไปย่อยปัญหานะครับ ไปใช้ลำดับที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ใช้องค์ความรู้เดิมของเรามาช่วยนะครับ ผมเชื่อว่าวิเคราะห์ได้นะครับ ข้อสอบทุกข้อเลยนะครับ วิเคราะห์ได้นะครับ ใน part ต่อไปนะครับ ที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของการเขียนโปรแกรมแหละนะครับ ตั้งใจว่าจะสอนการเขียนโปรแกรมโดยใช้ข้อสอบเลยนะครับ เอาตัวโจทย์การเขียนโปรแกรมมาแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังนะครับ แล้วก็ลองถามคำถามดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอใช้เวลาทำการบ้านอีกสักวันสองวันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครับ แล้วติดตามนะครับ เชื่อว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์นะครับ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ